ทองคำปิดวันศุกร์แถว 4533 ดอลลาร์ค่ะ จุดที่ควรจับตาไม่ใช่จุดสูงสุดแต่คือ 4511 ค่ะ กราฟรายวันบอลลิงเจอร์บวก 2 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 4511 ค่ะถ้าราคาย่อช่วงต้นสัปดาห์ระดับนี้มักถูกมองก่อนเป็นจุดแรก ย่อลงมาแล้วรับอยู่เหนือระดับนี้ได้แรงของการเบรกขึ้นยังมีแนวโน้มค้างอยู่ค่ะ แต่ถ้าหลุดลงมา สัญญาณเบรกขึ้นอาจเอ็นเอียงไปทางสัญญาณหลอกได้ง่าย ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 5 วันขยับขึ้นมาแถว 4450 แล้วค่ะ แต่ช่องว่างกับราคายังกว้างขึ้นช่วงที่แรงมากแบบนี้ ถ้ามีการย่อลงเร็วอาจเด้งกลับไม่สุดได้ง่ายค่ะ ดังนั้นค่อยๆ รอรูปแบบให้ชัดจะปลอดภัยกว่าการไล่ราคา แนวต้านด้านบนอยู่ที่ 4540 ถึง 4550 ค่ะถ้าแท่งเริ่มสั้นลงและไส้บนเพิ่มขึ้นมีโอกาสเข้าสู่การพักตัวในโซนสูงได้ แต่ถ้าปิดวันแล้วยืนเหนือ 4550 ได้ภาพ 4600 จะเริ่มชัดขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามหลังเบรกมักมีจังหวะถูกดึงกลับได้จึงอย่ารีบและรอให้ยืนได้จริงก่อนค่อยตาม กราฟ 1 ชั่วโมงหลังพุ่งแรงแล้วกำลังปรับฐานแถว 4520 เป็นศูนย์กลางค่ะถ้ายังมีแรงซื้อแม้ย่อก็มีไส้ล่างดันกลับบ่อยขึ้น ถ้าแรงขายเริ่มเด่นแท่งขาลงสั้นๆ จะต่อเนื่องและการเด้งกลับจะช้าลงค่ะ สัปดาห์หน้าลองดูความต่างนี้ก่อน ด้านล่าง 4511 คือจุดแยกแรกค่ะ ถ้าหลุดลงมาเป้าถัดไปคือ 4502 ถ้าอ่อนต่ออาจเห็นแถว 4480 และการย่อลึกอาจไปถึงโซน 4448 ได้ ช่วงปลายปีสภาพคล่องบางค่ะ ข่าวเล็กน้อยก็พาวิ่งไปทางเดียวได้ง่ายค่ะ การตัดสินใจยึดกราฟรายวันเป็นหลัก ลดขนาดล็อตและจำกัดความเสี่ยงไว้ก่อน